เวลา 20:54 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกจากหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ภายหลังเสร็จสิ้นการทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 ในการนี้ทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรที่ได้รวมกลุ่มกันเพื่อเดินทางไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด ทั้งชาวจังหวัดสกลนครและจังหวัดต่างๆในพื้นที่ใกล้เคียง รวมทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่จังหวัดสกลนครประกอบด้วย 6 ชนเผ่า 2 เชื้อชาติได้แก่ ไทยย้อ ภูไทย กะเลิง ไทโซ่ ไทยลาว อีสาน ไทยโย้ย ไทยเวียดนาม และไทยจีน ซึ่งมีวัฒนธรรมและการแต่งกายอันเป็นเอกลักษณ์ ตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนินผ่านทรงโบกพระหัตถ์พร้อมแย้มพระสวนให้แก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปฏิสันถานกับราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วย
ขอบใจที่มาช่วยงานทุกวัน บอกว่ามา ช่วยงานทุกวัน
เป็นพระมหากรุณาธิคุณซึ่งหาที่สุดไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ได้ฝากช่วยราษฎรด้วย อะไรช่วยแต่ช่วยถวายงานสมเด็จด้วยเพราะว่า
ทั้งนี้ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยแพทย์พระราชทานจากกองแพทย์หลวงออกหน่วยตรวจรักษาสุขภาพและให้บริการด้านทันตกรรม พร้อมทั้งจัดอาหารพระราชทานแก่ราษฎร โดยตลอดระยะเวลาที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดสกลนคร รวมทั้งมีนิทรรศการถ่ายทอดความรู้จากหน่วยงานที่ร่วมปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณเรื่อยมา ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งปัจจุบันได้ร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอด สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งผลให้ราษฎรที่อดีตเคยประสบปัญหาความยากจน ทุกวันนี้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้อย่างพอเพียงและยั่งยืน การเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรในครั้งนี้สร้างความปลาบปลื้มปิติแก่ผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างหาที่สุดมิได้ โดยต่างพร้อมใจกันเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญ ดังกึกก้อง โดยต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น